อันนี้เปิด Wi-Fi นะคะ เปิดเปิดเข้ามาก็เปิด Wi-Fi อันนี้เครื่องนี้ที่ร้านเคยเชื่อมต่อไปแล้ว มันมันก็จะขึ้นนะคะ ว่าเชื่อมต่อแล้ว อันนี้จัดการภาษาแบบออฟไลน์ การจัดการแพ็กเกจออฟไลน์ กดเข้าไป มันจะมี สี่สิบสอง ภาษานะคะ ถ้าลูกค้าจะโหลด สมมติจะโหลดภาษาเกาหลีก็ที่ลูกศรได้เลยค่ะ แล้วก็ตกลง มันก็จะโหลดโหลดโหลดไปเรื่อยๆ มันจะมีหลายภาษาค่ะ อันนี้ที่โหลดมาให้แล้วจะมีฝรั่งเศส ไทย ไต้หวัน อันนี้ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าสามารถโหลดเพิ่มได้ค่ะ แล้วก็การแปลแบบออฟไลน์ อ่ะ เดี๋ยวลองปิด Wi-Fi ก่อนนะคะ อันนี้คือการแปลแบบออฟไลน์ ที่ตั้งแปลไว้เป็นภาษาไทยกับอังกฤษนะคะ สวัสดีค่ะ
Hello.
วันนี้ไปเที่ยวกัน
Today outings.
ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะแปลออนไลน์ปกติลูกค้าก็เข้าที่ Wi-Fi เปิด Wi-Fi เหมือนเดิมค่ะ รอสักครู่ค่ะ อ่ะ มันขึ้น Wi-Fi แล้ว แล้วก็การแปลแบบออนไลน์ กดเข้าไปได้เลยค่ะ ไทย อังกฤษ สวัสดี
How do you do?
คุณชื่ออะไร มาจากประเทศไหน แล้วจะอยู่ประเทศไทยนานเท่าไหร่
What is your name? What country are you from? How long are you going to stay in Thailand?
ก็จะประมาณนี้นะคะ